ลองเที่ยวดู ในบรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมารับบรรยากาศแสงอาทิตย์ในวิวริมแม่น้ำที่นนทบุรีครับเมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรีหลายคนจะถามผมว่าเมืองนนทบุรีมีดีอะไร เพราะด้วยความที่ใกล้กรุงเทพมากๆจนหลายคนหลงลืมไปว่าเมืองนนทบุรีนั้นมีที่เที่ยววัดวาอารามติดริมน้ำมากมายซึ่งสามารถนั่งเรือท่องเที่ยวไหว้พระหาของกินหลากหลายสบายๆภายในหนึ่งวันครับและในวันนี้นะครับพี่ป๊อกพี่ชายของผมก็ทำให้ผมรู้ว่า นนทบุรีมีดีมากกว่าที่คิดครับ โอ้ย อากาศดีมาก
โอ้โหเจี๊ยบแจ่มเจี๊ยบแจ่ม
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ
มารับออกซิเจนแบบริมแม่น้ำแค่นี้ก็แบบมีความสุขแล้ว
ใช่ เมื่อเช้าผมตื่นมาตื่นก่อนใครเพื่อนเลยดูวิวจากข้างบนเนี่ยโหบรรยากาศมันสดชื่นมากวิวแบบนี้ไม่ต้องไปไกลกรุงเทพนะ
เออ ครับ
โอ้โหใกล้ๆมาก
ไม่รู้ว่าถ้ามีอะไรดีๆอย่างนี้ก็ไม่พาไปไกลหรอกก็พามาที่นี่
เออ ใช้คำว่าพัง
มาพามาดูวิวที่นี่เออเขาจัดอะไรมาเกินการแต่งตัวเราตลอดเลยนะ
เลวอีกแล้ว
เออ
เอาแน่นอน
ไม่ไม่ไม่แล้วพี่ป๊อกอะตอนนี้พี่ป๊อกไปไหนดีกว่าอยู่ไหนดีกว่า
เขา อยู่รอเตรียมอาหารเช้าไว้ให้เรา
โอ้ย
เออ
อยากกินกาแฟ
โอ้
ไม่ธรรมดา
ก่อนอยากกินกาแฟก่อน
ได้หมดอะตอนนี้ทั้งกาแฟแซนด์วิชขนมอะไรก็เอาหมดแล้ว
ไม่แต่นัดแกไว้แล้วใช่ไหม
บอกแล้วเขารู้ออกแล้ว
ปะปะปะอาหารเช้า
อ่าบายบายพี่ต้น
สวัสดีลูกพี่
โอ้
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ โห
เสร็จหรือยังครับอาหารเช้า
ใจเย็นๆ
ไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นานมาก
จะบอกนะเป็นบาริสต้าเองเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
เสาร์อาทิตย์
เล่าหน่อยเออ
ผมมาหารายได้พิเศษ
ครับผม
อ๋อ
น้าผมนี่น้าผม
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
โอ้สวัสดีคร บ
นะเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาขอรายได้น้าใช้หน่อย
อ๋อ เมนูจิบนม
มึงเล่นกันยัง
โอ้อมดำ
เมนูอมดำ
ใช่ใช่เป็น signature ที่นี่ครับ
ครับผมผมว่าพี่ป๊อกน่าจะรู้ใจเราแหละ
อ๋อเหรอฮะ
อ้าวได้เดี๋ยวผมจัดการให้
แต่พี่ดูแลค่าใช้จ่ายนะผมไม่รอนะ
ไม่มีปัญหาโถผมมาถึงนี้
เอาเอา ไหนไหนไหนจะเลี้ยงมีเท่าไหร่เนี่ย
นี่เลยสามแก้ว
โอ้โห
นี่มาเสิร์ฟแล้วครับ
สุดยอด
ครับ
โอ้ยสุดยอดอาหารเช้า
เลย เออโทษนะฮะที่ที่ที่จ่ายไปเมื่อกี้ไม่มีตังค์ทอนเลยเหรอ
อ้าวเมื่อกี้คุณบอกรวมทิปไง
อ๋อรวมแล้วมันน่าจะเหลือ
เฮ้ยน้องไอ้สองบาทเมื่อกี้เอาคืนคืนมา เอ๊ะ
อ๋อใส่ทิปไปเถอะ
จิบนมอมดำ
ครับ
ที่มามันมาจากไหนครับ
Target ร้านนะคะมันก็อยากจะทั้งผู้ผู้ใหญ่และเด็ก
ครับ
ก็เลยคิดทำอะไรที่คล้องจองขึ้นมา
อืม
แล้วนะอุ๊ก็ชอบอะไรว้าว
อื
อื
ๆอ่าก็
ม
ม
เลยคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนมกับกาแฟถึงไปด้วยกันได้ให้มันคล้องจอง
อ๋อครับ
อืม
ก็เลยเอิ่มจิบนมอมดำ
จริง signature ครับเมนูแต่ละอย่างที่นี่คืออะไรครับคนจะมาสั่งเยอะกันเยอะคืออะไร
เออ
สั่งเยอะอันนี้เลยค่ะจิบ
ครับ ครับ
อมดำจิบส้มอมดำ
ส้มอมดำ ค่ะ
เราจิบน้ำส้มก่อน
อ่า อ่า
แล้วมาอมดำ
วิธีทำให้ได้รสชาติทั้งน้ำส้มทั้งกาแฟ
ครับ
คือเราต้องใช้หลอดช่วย เวลาดูดค่อยๆยกหลอด
อ่า
เห็นไหมผมบอกแล้ว
อ๋อค่อยๆผ่าน น้ำส้มผ่านกาแฟมาเรื่อยๆเมื่อเช้าผมตื่นมาแบบเปิดหน้าต่างแบบบรรยากาศแบบโอ้โหแบบสดชื่นครับ
ทั้งหมดเนี่ยคือโรงแรมที่น้าเขาตั้งใจจะสร้างขึ้นมา
ครับ
อ่ามีโรงแรมมีร้านอาหารริมน้ำมีร้านกาแฟ
อืม
ครับ
ชื่อสิริริเวอร์เพจ
อืม
ต้องแนะนำเพื่อนๆมา จิบ
นม
นม
อืม
อมดำ
อมดำแบบนี้
อ่า
เกือบผิดใช่ไหม
นี่ผมนั่งลุ้นอยู่นะว่า
อ่าเกือบผิดใช่ไหม
ผิดหรือเปล่า บอกเราก็กินเลย
เนี่ยผมรอเนี่ยจะเอาหลอดปักอยู่เนี่ย
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะแป๊บแป๊บนึงพี่
ว่า
ยังไงแล้วแต่เราก็ยังต้องเที่ยวแบบ new normal ถูกไหมฮะ
เออเออเออ
ใส่แมสทานอาหาร
อืม นึกว่าจะทำอะไร
เอา
ถอดแมสก่อนก็ได้เหรอ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยผมเอาก่อนเลย
มือได้
อ่าอ่า
ผมเอา ผมเอาก่อนเลย
นี่จีแล้วนะแต่โทษนะโอเค
ครับผม
ไปกี่ครับ
ครับผม
เอออันนั้นเลยครับเออ
ขอบคุณครับ เราเนี่ยก็ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วครับ
ของนาอูก็ครบแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครบแล้วค่ะ สิบสี่เข็ม
สบาย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เยอะไปครับ
ตอนนี้แค่สามเข็มครับผม
ไม่รอแล้วกินดีกว่า
ใครฉีดวัคซีนครบสองเข็มมาร้านเนี่ยได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์
ฮ่า
โอ้แล้วถ้าผมสามเข็มแล้วครับ
โอ้โห
สามเข็มก็มา
เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยี่สิบแต่ต้องมาสองครั้ง
อืม อ๋อ ผมมาแน่นอนครับเพราะว่าบรรยากาศดี
อืม
private ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอชิมฝีมือบาริสต้าป๊อกหน่อยครับนี่ครับ
ได้เลยครับ
จิบส้มอมดำ
ค่ะ
ลุ้นอีกแล้วนะ
ต้องต้องต้องดูดดูดจากล่างใช่ไหม
พูดอะไรนี่ลุ้นตลอดเลยจิบส้มอมดำจิบนมอมอะไรจิบนมอมดำ
อื ม
เอาสาวเอฟเฟกต์สาวเอฟเฟกต์
โหยอร่อยมาก
อ่านี่แหละครับ
หลายรสชาติอร่อยอร่อยอร่อยครับอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
สำหรับใครที่ไม่ดื่มกาแฟนะครับแล้วชอบดื่มชาแบบผมที่นี่ก็มีบริการนะครับแล้วโอ้โหชาอร่อยมากนะครับมีน้ำผลไม้จริงๆด้วย
แล้วพี่ป๊อกชวนพวกผมมาเที่ยวนนทบุรีเนี่ย
อืม
มีอะไรให้เที่ยวพี่
โอ้โหจังหวัดนนทบุรีเนี่ยที่เที่ยวเยอะมาก
เออเราผมจริงๆอยู่ใกล้มากแต่ก็มองข้ามไปตลอดแล้วก็เลยไปตลอดอะพี่
อืม เราไม่ ไม่รู้เลยเนอะไม่รู้เลย
ทุกคนมองเห็นภาพของต่างจังหวัดมากเกินไป
อืม
เออ
จนใกล้เมือง
ลืม
ลืม
ใช่ลืม
ปริมณฑลนะ
ลืม
ลืมจริงนะ
ลืมลืมคิด ลืมคิด
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ย
โอ้ย
นนทบุรี สมพงษ์ของคุณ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 มานนท์เราต้องมากินก๋วยเตี๋ยวกันริมคลองเฮ้ยใช่เฮ้ย
อืม ครับ อืม
ใจเย็นดิ
โอ้โห
อย่าลืม
อ่า
อย่าลืมอย่าลืมพี่อย่าลืม
อ่าโอเคครับ
นี่มาเรายังไม่ยังไม่เที่ยงนะ
โอ้โหพี่ถ้าพี่มาเที่ยงเหรอ
ล้างจาน
ไม่ได้กิน
ใช่มากินพรุ่งนี้เถอะ
จริงอันนี้จริงจริงด้วยเนี่ย
จริงๆนี่เรื่องจริงโอ้
คือคนเยอะทุกวัน
พี่ดูดิโหเห็นไหมบรรยากาศ ต้องต่อแถวนะพี่ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมบรรยากาศแบบริมคลองที่ว่าเนี่ยใช่ไหม
อืมก๋วยเตี๋ยวริมคลอง
ริมคลองใช่พี่
ครับผม
ได้ได้
อยากให้ดูรสชาติดูพี่ โอ้โหนี่มีไส้
เอายังอ่ะ
อะไร
เอาได้นะ
ใจเย็นนี่ยัง present อยู่เลยโอ้โห
โอ้ present นานจัง
มีผักมีมีต้มยำดูกากหมูสิให้มาเป็นถ้วยเลย
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเบานะเราเบานะเราอ่ะมากินกันดีกว่า
กินเลยนะโอเค
เออลุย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 
โอเค
หลังจากที่เราทานก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้ว
ครับ
ไฮไลท์ของวันนี้คือ ล่องเรือ
เมี่ยงคำ
เฮ้ยใจเย็นดิ
ยังนี่คุณจะกิน
ไปผมเห็นไง
ไม่ใช่
อย่างเดียวเลย
จะจะ
เรื่องกินเก็บไว้ก่อน
เออ
จะกินอีกแล้ว
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ไฮไลท์ของวันนี้
ครับผม
ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา เที่ยวนนทบุรี ไปเกาะเกร็ดกันเรามีไกด์กิตติมศักดิ์
ยิติมาศักดิ์ครับผม
ครับผม
ใช่ครับน้าผมเอง
ครับ
วันนี้คือไหว้พระเก้าวัด
อ่าแล้ว
ไปเที่ยวบนเกาะเกร็ดดูวิถีคนริมน้ำ
สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญ ก็มีวัดให้แวะสักการะมากมาย วัดบางจากเป็นวัดมอญเก่าแก่สร้างโดยชาวมอญที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ที่เกาะเกร็ดมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำชื่อว่าสมเด็จพระพุทธมงคลชัยหรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดบางจากเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรีและมีพญานาคสองตนอยู่ที่ด้านหน้าของท่าเรือ เกาะเกร็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนนทบุรี รู้จักกันดีในฐานะแหล่งชุมชนคนมอญที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา และประเพณีวัฒนธรรมแบบพื้นบ้านดั้งเดิมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดี
วันนี้นะอุพามาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ มี
สินค้า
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 ชุมชน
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 สินค้าชุมชน
เครื่องปั้นดินเผาค่ะ
โอ้โหใครที่อยากจะมาเที่ยวแล้วก็มาลองปั้นดู
มาลองปั้น
นะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็สามารถมาได้ครับมีอาจารย์สอน
ครับ
ค่ะ
เด็กๆเด็กๆให้เด็กๆเขาปั้นกันไป
ใช่
เราสองคนมา
เรารุ่นรุ่นเออรุ่นใหญ่
เออรุ่นใหญ่มาดูแบบ original เผาเต๋า
เตาเผา
ฮะ
เตาเผา
เตาเผาเออ
ในชุมชนน่ะ
เออ
แล้วก็สร้างงานได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นขนาดภาชนะ เมื่อกี้เห็นมีโมบายด้วย
เออ
เฮ้ย
เนี่ยไม่ว่าจะสเกลใหญ่สเกลเล็กยันกระถางยันโอ่งอ่ะผมว่าเขาก็น่าจะใช้เตาเดียวกันได้หมด
โอเคนะ เออ ไปเราไปซื้อหม้อกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ชอบ จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มไงหม้อเยอะ
ใครที่สนใจอยากจะมาซื้อสินค้าชุมชน หรือว่าจะลองมาเวิร์กช็อปนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ดินเผาป้าตุ่มเกาะเกร็ดนะครับ หรือว่าติดต่อดังข้างล่างนี้นะครับ
ใช่ครับ มากันเยอะๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย
มา
เดี๋ยวมันมีดอกไม้ทอดอีกนะมึง
เวอร์กินได้เหรอ
อ่ะ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวแล้วใครจะต่อทีนี้
เดี๋ยวดิพูดทอดมันเย็น เป็นทอดมันเย็น
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
ค่ะ ที่ไหนดีคะ
ไปฝั่งไหนฝั่งฝั่งนี้ป่ะ
อ๋อ ทางนี้ทางนี้เราไปกันต่อพี่ โอ้เร็วเลยนะเราอะ
โอ้ ทริปนี้เขาเร็วมากเลยครับ ของกินเยอะ นี่พี่ป๊อกขนมตาลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยผมถอดแมสรอแล้ว
แล้วมีตานี้ด้วย มีตาโอท็อปอีก
มาดาวท็อปด้วยนะโอ้โห
โอ้โหของดีแน่นอน
งั้นขออนุญาตชิมเลยฮะ
อ่าลองเลยครับ โหอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยครับ
ใครมาเที่ยวเกาะเกร็ดเดินผ่านไปผ่านมานะฮะ แวะได้เลยนะครับ ขนมตาลคุณเอ๋นะฮะ
ครับ รับรองว่าเนื้อตาลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสินค้าโอท็อปต้องสนับสนุนครับ
เม็ดแตงโมนะครับ
ไม่ขนุนโอ้โหครับนี่ตามมาแก้ให้เลยนะ
ไม่ขนุน
น้องประชาทานได้เลยเผือก
ครับขออนุญาตครับ
เชิญเลยครับเข้ามาทานกันเลย
อืม โอ้ไม่คิดนะว่าเกาะเกร็ดจะมีตอกแบบนี้
ใช่
ดูวัยรุ่นมาก
ถนนสายนี้ A Market ครับอ่า
โอ้ครับ
ชิคชิคคูคูมาก มีเสื้อผ้ามีร้านโอ้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ
มือสองแว่นตาโอ้โห
โอ้ต้องแวะมาเที่ยวกันนะครับ
อันนี้อันนี้ร้อนสุดนะคะ
อ๋อนี่ร้อนสุดสูตรนี้ร้อนสุด
ไม่ครับแต่ละสีก็แตกต่างคนละสูตรเนี่ยครับ
อืม
สูตรเดียวกันหมด นี่ร้อนมากร้อนน้อยไงอันนี้ร้อนมากนะคะ
อ๋ออันนี้ยาหม่องคลายเส้น
ร้อนมากสีแดง
เส้น
แก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ
อันนี้ลองจาก
คุณลุงครับคุณลุงขายอะไรบ้างครับ
ครับผม อันนี้มีร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคมิงกอดกระเด็นกระหม่อมกระดังมาดาวดองเกมมาไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่บาลาโรดี้ปังขนมตัวอ่อนตุ๊บตับ
นะจ๊ะ สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก่อนเนี่ย
ใช่ใช่มันเยอะมากเลยความตื่นตาตื่นใจร้านค้าที่เรียงรายขายอาหาร หาทานได้ยากมากในปัจจุบันอย่างดอกไม้ทอด
มีอะไรอีกครับ
มีดอกเข็มทอด
ดอกเข็มทอดเฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้
หมดไปแล้วสองอย่างมีกล้วยไม้มีเฟื่องฟ้าอีกหมดไปแล้ว
นี่เป็นดอกเข็มเห็นปะ
เหรอคะ
โอ้โห มาดูกันว่าดอกไม้กินได้ไหม
เท่าไหร่คะสามถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่เลย
วัดที่เป็นไฮไลท์ของเกาะเกร็ด คือวัด ปรมายิกาวาสซึ่งมีเจดีย์เอียงเป็นสัญลักษณ์ที่คุ้นตา เดิมเจดีย์เอียงตั้งตรงตามปกติ แต่เวลาผ่านไปตลิ่งทรุด องค์เจดีย์ก็เอนเข้าหาแม่น้ำ ปัจจุบันมีการซ่อมแซมและเสริมโครงสร้างของเจดีย์ให้มั่นคงแข็งแรงแต่ยังคงความเอียงไว้เป็นเอกลักษณ์แหล่งสำคัญของวัดนี้นะฮะ
ครับ
มีเจดีย์เอียงอยู่ด้านหลังเรา
ครับ
ถือเป็นถือเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดด้วย
ใช่ใช่ครับ
คือถ้ามาจากฝั่งที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะเห็น
ถูกต้อง
นี้เหมือนกันว่า
ถูกต้อง
แต่แต่ทรงที่จะเห็นจากฝั่งนู้นก็จะเอียงจริงๆเลยนะ
ใช่ครับมาให้ถึงเกาะเกร็ด
ครับ
ต้องมาที่นี่
ครับผม
ต้องมาที่วัดนี้
สักการะ
มาสักการะครับผม ในวันนี้ ผมได้ขึ้นเรือแบบ Exclusive จากสิริริวาเพจ ที่มีทั้งห้องพักท่าเรือและห้องอาหารวิวริมแม่น้ำให้บริการ
วันนี้ก็เป็นทริปที่สนุกสนานมากมายครับแล้วก็ไปมาหลายที่ต้องขอบคุณนะอูครับที่พาพวกผมเนี่ยไปเที่ยวครับ
โดยรวมทั้งหมดวันนี้แล้วนะครับสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นเอาจริงก็เกือบทุกอย่างเพราะผมไม่ได้แบบอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดนี้มันนานมากๆแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เรามองข้ามจังหวัดนนทบุรีไปครับตอนนี้อยากให้หันกลับมามองจังหวัดนนทบุรีเหมือนที่ผมมองเพราะว่านี่ก็กลับจะมาเที่ยวอีกรอบแล้วนะ
ก็คุยกันไว้แล้วนะ
ใช่ใช่ทั้งที่วัดแดงวันนี้ก็ประทับใจมากครับ
อยากโดยเฉพาะเกาะเกร็ดผมมีความสุขมากเพราะมีของกินเยอะมาก
ใช่ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาท่องเที่ยวไทยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ช่วยกันครับ
เนี่ยกลับมาอยู่ได้แล้วก็ดีเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวนนทบุรีเนี่ยก็แนะนำครับอย่างเกาะเกร็ดเนี่ยผมมีโอกาสได้ ได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือซึ่งก่อนหน้านี้ก็ หนัก
วิกฤตน้ำท่วม
ไม่ว่าจะเป็นโควิดเจอน้ำท่วมอีกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออเปิดประเทศแล้วเราก็อยากไปเที่ยวไปให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่นั่นนะครับวันนี้เราไปก็ทุกคนก็ยิ้มได้นะแล้วก็แบบเออกลับมาค้าขายกันเหมือนเดิมก็อยากฝากครับอยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าทำตามมาตรการสาธารณสุขทุกคนปลอดภัยสังคมปลอดภัยแน่นอนครับ
ขอขอบคุณทททครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนการเดินทางของเราทุกทริปครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเข้าไปที่เพจของเรานะครับเข้าไปที่เพจยังไม่พอนะครับยังมีอีกหนึ่งช่องทางครับที่ติดตามได้ครับนั่นก็คือช่องทาง YouTube ครับ
ลองเที่ยวดู